สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L5018 DT นะครับ เก็บโฉมเป็นคูโบต้า L5228 นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ คันนี้มาชุดแต่งเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากท่อซิ่งไฟไทเทนะครับ แล้วก็จะมีเสาค้ำหลังคาให้ ตัวนี้นะครับเช็คสภาพยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ชุดบอดี้เปลี่ยนเป็น 5228 ทั้งหมดนะครับ และอุปกรณ์ได้เป็นหางพรวนใหม่นะครับ 6 ใบนะครับ ท้ายสวยๆนะครับ เช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ราคาเพียง 479,000 บาทครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบอ่ะวันนี้เดี๋ยวให้พี่นาทีนะครับ ลอง test ทดสอบไปเลยลูกไปนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ใครสนใจนะครับ ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ และสามารถออกผ่านธกสได้ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับ มาทดลองขับดูได้เลยนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ 091-861-1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 ครับ ถ่ายหน้างานครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ปึ๊บไปแล้วนะครับ นี่ หางใหม่ครับ ควรดีเลยนะครับ หาง 6 ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ดินทรายแบบนี้นะครับ ไถลงลึกดีมากๆนะครับ เป็นผานพรวนนาซา ใครสนใจสามารถเดินทางเข้ามาดูรถมาทดสอบระบบนะครับ มาลองสินค้าดูได้นะครับ ตัดสดนะครับ 479,000 หรือว่าอยากออกผ่านธกสก็ได้นะครับ ดูงานดันครับ เครื่องเกียร์ดีครับ 479,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับคูโบต้า L5028 ครับ สวยๆ พร้อมใช้นะครับ สนใจสามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับ เอารถขึ้นมาครับทีนี้นะครับ มาดูน้ำหม้อน้ำมาดูเพลาปั่นท้ายวิดีโอครับ สวยๆครับ ปั่นท้ายวิดีโอหน่อยลูก ปั่นวิดีโอหน่อย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับ ความชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ โซ่ข้าง นะครับ แขนปรับตั้งด้านซ้ายด้านขวาเปลี่ยนใหม่นะครับ สลักทุกตัวเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ชุดเรือนไมล์นะครับ ชุดเรือนไมล์ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ใครได้ไปเหมือนรถใหม่เลยนะครับ พวกลูกหมากคันหน้านะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดครับ ชุดหม้อน้ำครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ 479,000 ครับ หรือว่าใครที่อยากได้ โรตารี่ใหม่ไปพร้อมนะครับ วันนี้เรามีโปรให้นะครับ ถ้าเอาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นจะจบอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาทนะครับ ใครสนใจอยากได้รถอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ